ใบไม้
ฮะไฟไหม้ไฟไหม้ที่ไหนครับพี่
ยิวเขาบอกว่าใบไม้ไม่ใช่ไฟไหม้ ก็นาพันธุ์ข้าวเหนียวข้าสิตอนนี้ใบไหม้หมดแล้ว
โอ้โหพี่ทำผมตกอกตกใจหมดแล้วทำไมพี่ไม่ปลูกพันธุ์ธัญสิรินล่ะครับ
อะไรทันพันนะ
ข้าวเหนียวพันธุ์ธัญสิรินครับพี่โอ้พันธุ์นี้นี่ดีมากครับเพราะว่านักวิจัยเนี่ยเขาได้มีการพัฒนาครับพี่จากพันธุ์ข้าวเหนียวกขหกเดิมและได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับพร้อมทั้งนำเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรทั้งหมดห้าจังหวัดด้วยกันครับ
แล้วมันดีประพันธ์เดิมยังไงอ่ะ
โอ้โหดีกว่าเยอะมากครับมันสามารถต้านทานโรคใบไหม้ของพี่ได้แล้วก็โรคราด้วยและที่สำคัญครับทำให้ต้นเนี่ยนะฮะมีลำต้นที่แข็งแรงไม่ล้มง่ายแต่กอดีครับลดความเสียหายของนาข้าวเหนียวของพี่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเฮ้ยพี่ไปไหนอะไปไหนพี่
ข้าก็จะไปหาพันธุ์ข้าวธัญสิรินมาปลูกสิวะ
อ้าวแล้วพี่รู้เหรอจะไปหาที่ไหน
เออเนอะแล้วข้าจะไปหาที่ไหนล่ะ
นี่ครับพี่ไปเลยสวทชครับติดต่อไปได้เลยครับ
เทคโนทำเงิน ช่วยกุยทาง สร้างยอดขาย ติดต่อด่วน ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ เราคิดให้คุณรวย